สวัสดีค่ะ Vogue Thailand มาย โฟร์ อีฟ นะคะ และนี่คือ What's in my bag ซึ่งสิ่งที่มีนะคะก็คือโทรศัพท์ แล้วก็แว่นกันแดด โอ้ แล้วก็หูฟังค่ะ มีกุญแจรถกล่องยา อันนี้คือเป็นมียาด้วยวิตามินด้วย เพราะว่าเหมือนเราใช้ร่างกายเยอะเนาะเราทำงานก็เลยต้องแบบว่าบำรุงร่างกายกันนิดนึง แล้วก็มีกระเป๋าเครื่องสำอาง จะประกอบไปด้วยแป้งลิปหลายแบบมาก มีลิปกลอส ลิปติ้น ลิปกลอสอีกแล้วค่ะ <laughs> ลิปเยอะมาก อ๋อ แล้วก็มีคอนแทคเลนส์ใดๆที่เราสำรองไว้เพราะว่าเป็นคนสายตาสั้นก็เลยต้องพกคอนแทคเลนส์ติดไว้หลายๆสี แล้วก็มี <laughs> น้ำยาหยอดตา เอาจริงแค่ใบนี้ก็เยอะแล้วนะ นั่นแหละค่ะ และนี่ก็คือ What's in my bag ของ มาย โฟร์ อีฟ ค่ะ ในชีวิตเลยเหรอคะ ไอเนี้ยไนลอนอะไนลอนใบเล็ก ตัวสีดำอันเล็กๆอะนานมากแล้วอะใบนั้นอะใบที่เขา mass มากๆอะเป็นเป็นกระเป๋าแบรนด์แบรนด์แรกในชีวิตด้วย เป็นใบนั้นอะใบนั้น ซึ่งเป็นเป็นรุ่นน่าจะเป็นก่อนหน้านี้เป็นคอลเลกชันที่เป็นหนังกลับ ไม่มีอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่กับแก๊งเพื่อนสาวด้วยค่ะ อยู่กับ โฟร์ อีฟ อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยจะยืมของกันบ่อย แล้วเราก็สนิทกันมาก ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรที่ยืมไม่ได้ อ๋อ อาจจะเป็นพวกยามั้งคะ พวกยาพวกวิตามิน เพราะว่าเราใช้ไม่เหมือนกัน โทรศัพท์ กุญแจรถ เอออุ้ย ยากจัง ปกติซื้อเองอะชอบซื้อ ปกติซื้อของเองค่ะ เป็นคนที่ชอบซื้อของเอง เออ ก็เลยชอบของตัวเองที่สุด ให้ยาดมค่ะ เพราะว่าเราเข้าใจว่าการที่แบบว่าเวลาที่แบบพวกเขามา support พวกเรามาให้กำลังใจพวกเราอะไรเงี้ย บางทีแบบว่าเหนื่อยยากบางอย่างเกิดขึ้นอะไรเงี้ย เดินทางเองหรือว่าแบบมารอพวกเราอะไรเงี้ยค่ะ เราว่ายาดมเป็นสิ่งที่ช่วย boost energy ให้พวกเขาได้ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างนะคะ ที่ได้ทำงานกับ Vogue แล้วก็ Prada สนุกมากเลยค่ะ แล้วก็มาเจอ energy ใหม่ๆ มาทำงานกับกลุ่มคนใหม่ๆ สนุกมากๆเลยค่ะ ดีใจที่ร่วมงานกันค่ะ ค่ะ ก็ฝากผลงานของ มาย โฟร์ อีฟ แล้วก็วง โฟร์ อีฟ ด้วยนะคะ สามารถติดตามพวกเราได้ใน โฟร์ อีฟ Official ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ แล้วก็ฟังเพลงได้ในสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเหมือนกัน แล้วก็ฝากติดตามเพลงของพวกเรานะคะ ที่จะอัปเดตมาเรื่อยๆเลยค่ะ ในปีนี้ฝากติดตามด้วยนะคะ